อภิมหาเศรษฐี Elon Musk แนะนำ 7 เทคนิควิธีการทำงานที่เจ้าของธุรกิจจำเป็นต้องรู้ครับ สวัสดีครับผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกนะครับทุกท่านครับหน้าที่อย่างหนึ่งของบรรดาผู้บริหารหรือว่าเจ้าของธุรกิจคืออะไรครับผมว่าหน้าที่หนึ่งเลยนะคือการประชุมบางคนก็บอกว่าอาชีพไม่ใช่ผู้บริหารหรอกอาชีพคือนักประชุมนะครับประชุมอะไรมันได้ทุกวี่ทุกวันนะครับนั่นแหละครับคือที่มาของการพูดคุยในวันนี้นะครับคุณ Elon Musk บอกว่าเฮ้ยมันมีเทคนิคเหมือนกันนะเรื่องการประชุมและนี่แหละครับคือสิ่งที่บรรดาเจ้าของธุรกิจแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงจำเป็นต้องทราบและถ้าหากว่าพนักงานคนไหนก็ตามนะครับได้เห็นคลิปนี้แล้วแชร์ครับแชร์ให้เจ้านายของคุณได้รู้ได้รับทราบถึงเทคนิคครับ เทคนิคที่ 1 อย่าจัดการประชุมที่มีคนเยอะเกินไปครับ Excessive meetings are the blight of big companies and almost always get worse over time. การประชุมจำนวนคนมากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นหนทางสู่หายนะของบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็จะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆครับ การประชุมไหนก็ตามนะที่มีผู้ที่เข้าร่วมงานประชุมเนี่ยที่มันเยอะจนเกินไปนะครับผมว่ามันก็จะมีความวุ่นวายมากๆเลยใช่ไหมครับอ๋อคนนั้นเสนออย่างนี้คนนี้เสนออย่างนั้นมันไม่จบอ่ะมันคุยไม่จบแถมตอนจบเป็นไงครับ อาจจะไม่ได้ข้อสรุปอะไรก็เลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำของคุณ Elon Musk ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นนะครับว่าโหจำนวนคนมันเยอะเหลือเกินให้เดินออกจากที่ประชุมทันทีเฮ้ยแต่ชีวิตจริงผมไม่รู้นะเมืองไทยทำได้หรือเปล่านะแต่ว่าที่ทางฝั่งของอเมริกานะครับหรือแม้กระทั่งทางด้านของคุณ Elon Musk เนี่ยเขาบอกว่าแนะนำให้ทำแบบนั้นแหละยกเว้นนะถ้าคุณนั้นสามารถให้ความเห็นต่อที่ประชุมได้คุณสามารถให้ความเห็นแนะนำได้ว่าอ๋อก็ทำอย่างนี้ 1 2 3 4 อันนี้โอเคคุณอาจจะต้องอยู่ต่อแต่ถ้าว่าสมมติคุณนั่งเฉยๆนะครับไปนั่งฟังพี่ๆเขาพูดกันนะครับหรือว่าไปนั่งแล้วก็ไปจดในเรื่องของการประชุมถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นให้เดินออกไปดีกว่าเสียเวลานะครับนั่นคือคำแนะนำที่1ครับ เทคนิคข้อที่ 2 อย่าจัดประชุมบ่อยเกินไปครับ Also get rid of frequent meetings unless you are dealing with an extremely urgent matter. อย่าจัดการประชุมให้ถี่หรือบ่อยจนเกินไปนะครับเว้นแต่ว่าคุณกำลังต้องแก้ไขกับปัญหาที่เร่งด่วนมากๆครับ เป็นคำแนะนำที่น่าจะโดนใจใครหลายๆคนนะครับอย่าประชุมบ่อยเกินยกเว้นมีเรื่องด่วนแต่ถ้าแก้ไขปัญหาเสร็จก็อย่าลืมกลับเข้าสู่โหมดเดิมนะครับให้ประชุมน้อยๆอีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับเรื่องของ agenda หรือว่าหัวข้อในการประชุมทางด้านของคุณ Elon Musk แนะนำนะบอกว่าเวลาที่เราจะ set agenda เวลาที่จะพูดคุยนะครับอย่าไปพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับไม่ใช่บอกว่าหัวข้อในวันนี้เราจะมาให้ข้อมูล 1 2 3 อันนี้ไม่ได้นะครับหัวข้อในวันนี้เราจะมารีวิว 1 2 3 อันนี้ไม่ได้หัวข้อวันนี้เราจะมา discuss เราจะมาถกกันอันนี้ไม่ได้นะครับสิ่งที่เขาแนะนำคืออะไรครับบอกไปเลยว่าจะให้ action ทำอะไรยกตัวอย่างเช่นเราจะมา launch product วันไหน บอกอย่างนี้เลยนะครับ หรือบอกไปเลยนะครับว่าเราจะคัดเลือกคนที่เป็น software developer นะครับหรือว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับสำหรับการ redesign นะครับการออกแบบตัวเว็บไซต์ หรือว่าการออกแบบตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นต้น อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ คือหลักเกณฑ์หลักการของเขานะครับก็คือว่าอย่าไปพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องทั่วไป เพราะถ้าเราตั้งหัวข้อทั่วไป เราจะไม่ได้ข้อสรุป แล้วเราก็จะเสียเวลาในการประชุมเสียเวลาในการทำงานนะครับ การทำงานก็จะไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นต้องเซตไปเลย ต้องบอกแบบเฉพาะเจาะจง และนำไปสู่เรื่องของการลงมือทำหรือว่าการ action ถ้าทำอย่างนั้นได้เราจะได้ข้อสรุป แล้วหลังจากนั้นการประชุมจะกระชับฉับไวมากขึ้นครับ เทคนิคที่ 3 แนะนำให้เดินออกจากห้องประชุมไปซะ โอ้โห ผมว่าเป็นคำแนะนำที่แรงสำหรับวัฒนธรรมแบบเอเชีย หรือว่าแบบคนไทยใช่ไหมครับ คือเขามองอย่างนี้ครับ เขามองว่าการประชุมนะครับในแต่ละครั้งถึงแม้ว่าจะเข้าเกณฑ์แล้วแหละนะครับว่าประชุมไม่บ่อยจำนวนด้วยคนอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนักนะครับ แต่การประชุมต่อให้เป็น 4-5 คนก็ตาม ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ช่วยอะไรเลย เราไม่ได้ออกความคิดเห็นอะไรเลยนะครับ คือเราก็ไม่ต้องไปประชุมนะเราก็ไปทำอย่างอื่นสินะครับ มันน่าจะช่วยบริษัทได้มากกว่า ซึ่งในมุมของฝรั่งเนี่ยเขามองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่หยาบคายนะ คือถ้าเป็นในมุมของคนไทยหรือเอเชียก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ๆอ่ะเขานั่งประชุมกันมีแต่ผู้ใหญ่อ่ะแล้วเราทะลุออกไปมันจะดูดีเหรอเฮ้ยผู้ใหญ่เขาจะมองเรายังไง แต่ฝรั่งเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขามองว่าก็ในเมื่อคุณไม่ได้ contribute อะไรเลย ก็ในเมื่อคุณนั้นไม่ได้ให้ความเห็นอะไรเลยนะครับจะมานั่งอยู่มันก็เสียเวลาทั้งสองฝ่าย แล้วมันก็จะสร้างความอึดอัดใจอ่ะมันจะรู้สึกว่าอ้าวก็คุณนั่งอยู่ตรงนี้ ฉันต้องให้ซีนคุณพูดหรือเปล่าเอ๊ะคุณนั่งอยู่นี้คุณควรจะต้องออกความเห็นสิแต่สมมติโยนซีนให้แล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นใด ๆ ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยมันจะรู้สึกอึดอัดใจ และกลายเป็นว่าเผลอๆนะน้องคนนั้นเขาอาจจะไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นใด ๆ อีกเลยก็เป็นได้นะเพราะมันเหมือนกับเสียความมั่นใจไปแล้วอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนไหนก็ตามที่เป็นผู้บริหารระดับสูงก็อาจจะลองแอบไปคุยหน่อยได้ไหมนะครับว่าลูกทีมคนนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่เข้าประชุมเนี่ยมันมีส่วนไหนที่เขาสามารถช่วยเหลือบริษัท หรือว่าทำโปรเจกต์นั้นให้ประสบความสำเร็จได้คุยกันนอกรอบตรงนี้จะมีประสิทธิภาพมากกว่าครับ เทคนิคที่ 4 อย่าใช้ศัพท์เทคนิคตอนประชุมครับ แหมอย่าพูดภาษาต่างดาวว่ากันเถอะนะฮะก็คือแนะนำว่าให้เลิกใช้ศัพท์เทคนิคศัพท์ย่อหรือว่าศัพท์ที่มันเข้าใจยากๆในการประชุมนะเพราะนอกเหนือจะทำให้มีการสื่อสารที่มันยากแล้วเนี่ยนะครับข้อเสียคือบางทีคนเนี่ยมันฟังแล้วมันก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ บางคนที่เขาฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับแต่เขาอาจจะไม่กล้าถามก็ได้นะ คนเอเชียผมว่าเห็นแบบนี้บ่อยนะครับก็นั่งยิ้มยิ้มอะไรกันไปใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าในมุมของคุณ Elon Musk ก็พูดมาผมว่าตรงประเด็นอยู่เหมือนกันนะคือบางครั้งเนี่ยเราไม่กล้ายกมือถามต่อให้เราฟังศัพท์เทคนิคก็เฮ้ย มันดูเหมือนคลับคล้ายคลับคลามันแปลว่าอย่างนี้หรือเปล่านะฮะแต่ก็ไม่กล้ายกมือถามนะเพราะอะไรครับเพราะกลัวคิดว่าไอ้คนที่มันพูดเนี่ยจะมองเราไม่ดีหรือเปล่ามองเราว่าเฮ้ยเรามีความรู้ไม่พอไหมนะครับหรืออาจจะมองเราว่าเฮ้ยอันเนี้ยทำไมถึงไม่รู้เรื่องเลยมันโง่เง่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้พูดได้เป็นภาษาแบบบ้านๆเนาะนะครับคือตรงจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไม่กล้าถามมันจะนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่มากๆเพราะเข้าใจไม่ตรงกันเพราะหลายครั้งโดยเฉพาะเวลาที่เราคุยข้ามแผนกกันเนี่ยนะครับเราจบมาคนละสาขาบางทีศัพท์เทคนิคมันความหมายของสาขาหนึ่งมันอาจจะความหมายแบบนึงนะครับพอไปคุยอีกสาขาหนึ่งหรืออีกแผนกหนึ่งเนี่ยความหมายอาจจะคนละอย่างเลยก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าใช้ศัพท์ทางเทคนิคมากจนเกินไปคุยภาษาบ้านๆเนี่ยแหละเอาให้มันเข้าใจกันตรงกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับคุณ Elon Musk ถึงขั้นบอกว่าไม่อยากให้พนักงานหรือว่าทีมงานของเขาเนี่ยนะครับมานั่งท่องศัพท์นะว่าเฮ้ยแผนกนั้นเขาพูดอะไรนะครับคือเขาไม่อยากให้ทำอย่างนั้นสำหรับการทำงานที่เทสลาครับ เทคนิคที่ 5 ไม่จำเป็นต้องสื่อสารหรือว่าพูดคุยกันตามลำดับขั้นหรือว่าตามตำแหน่งในบริษัทครับ อันนี้สำคัญผมว่าในหลาย ๆ บริษัทเองก็เป็นแบบนี้นะครับกว่าที่เราจะคุยกันรู้เรื่องกว่าที่เราจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับมันผ่านลำดับขั้นเยอะแยะเหลือเกินครับแต่ควรจะเป็นการพูดคุยกันระหว่างคนที่เขาเจอปัญหาแล้วเดินไปคุยกับคนที่สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยตรงครับจริง ๆ ก็ฟังดูง่ายนะแต่ชีวิตจริงเป็นไงครับมันไม่ง่ายหรอกสิ่งที่ช่วยได้ก็คือหัวหน้าครับต้องสั่งลูกน้องว่าให้ทำแบบนี้ได้นะครับลดพิธีรีตองลงไปจะช่วยแก้ไขปัญหาได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ เทคนิคที่ 6 ให้แต่ละแผนกคุยกันเยอะๆพูดคุยกันเปิดอกเลยนะครับ จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับเทคนิคที่ 5 อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าปัญหาที่หนักหน่วงมากที่สุดของแต่ละองค์กรแล้วก็ทำให้หลายๆบริษัทต่อให้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะแต่ถ้าไม่คุยกันก็เป็นที่มาของความล้มเหลวกันทั้งนั้นแหละครับนะมันเป็นแค่จุดเล็กๆแต่มันสร้างผลเสียที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้ครับพนักงานเนี่ยโดยทั่วไปเขาจะไปคุยกับผู้จัดการผู้จัดการก็จะไปคุยกับผู้อำนวยการผู้อำนวยการเขาจะไปคุยกับรองประธานบริษัทแผนกหนึ่งแล้วรองประธานบริษัทนั้นเนี่ยก็จะไปคุยกับรองประธานอีกแผนกแล้วรองประธานก็จะไปคุยกับผู้อำนวยการผู้อำนวยการก็จะลงมาคุยกับผู้จัดการของแผนกนั้นนะครับแล้วผู้จัดการก็ถึงจะไปคุยกับลูกน้องอีกทีมหนึ่งโอ้ผมเล่าเนี่ยผมยังเหนื่อยเลยนะครับการทำงานจริงมันจะแย่ขนาดไหนและการทำงานแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการทำงานแบบไซโลครับคุ้นไหมครับผมว่าหลายบริษัทโดยเฉพาะบริษัทยักษ์ใหญ่มักจะเจอปัญหาแบบนี้แหละครับที่กว่าจะตัดสินใจอะไรได้ทีหนึ่งนะครับโอ้มันผ่านขั้นตอนเยอะเหลือเกินแล้วพอผ่านขั้นตอนเยอะไม่พอนะครับถ้าสมมุติว่าไม่อนุมัติขึ้นมาอันนี้งานเข้าต้องไปเริ่มจุดเริ่มต้นใหม่เลยนะครับทางด้านของพนักงานเองต้องไปคุยกับผู้จัดการผู้จัดการคุยกับผู้อำนวยการผู้อำนวยการคุยกับรองประธานบริษัทโอ้โหปวดหัวแย่เลยนะครับดังนั้นต้องคุยกันเยอะๆครับที่ บริษัทเทสลานะครับของคุณ Elon Musk เองเขาสร้างกฎใหม่ขึ้นมาเลยนะต่อให้เป็นพนักงานตัวเล็กๆตัวจิ๋วๆเนี่ยนะครับก็สามารถส่งอีเมลไปคุยกับรองประธานอีกแผนกหนึ่งได้เลยได้โดยตรงเลยโดยที่มันไม่ต้องถือว่าเป็นการข้ามหน้าข้ามตาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับเพราะเขาสร้างกฎนี้ขึ้นมาได้เลยหรือแม้กระทั่งจะคุยกับ CEO โดยตรงก็ทำได้นะตรงนี้มันช่วยได้เยอะเพราะการทำงานแบบนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการทำงานแบบสตาร์ทอัพนะครับคือต้องแบบรวดเร็วอะถ้าเจอปัญหาคุณต้องแบบแก้ไขปัญหาโดยด่วนคุณจะไปรอการตัดสินใจ 1 2 3 ไม่ได้บางทีการตัดสินใจอาจจะต้องเริ่มต้นจากจุดที่ 1 แล้วไปจุดที่ 5 แล้วอาจจะกลับมาจุดที่ 3 ก็ได้นะครับนี่แหละครับคือสไตล์การทำงานของทางด้านของคุณ Elon Musk นะครับแต่ว่าคุณ Elon Musk บอกเลยนะครับว่าถ้าผู้จัดการคนไหนหรือพนักงานคนไหนก็ตามทำแบบนี้ไม่ได้นะคุณไปทำงานที่อื่นเลยโอ้โหเด็ดขาดมากเลยนะครับเทคนิคที่ 7 หัดแหกกฎระเบียบบ้างนะครับ โอ้หลายคนที่เป็นเจ้านายผมว่าฟังเทคนิคนี้แล้วอาจจะหนาวๆร้อนๆอยู่เหมือนกันนะครับเหตุผลก็อย่างนี้ครับบางกฎที่ถือว่าเป็นกฎระเบียบที่เป็นกฎเหล็กของบริษัทเนี่ยนะครับมันเป็นกฎที่ค่อนข้างจะล้าสมัยมากๆนะครับพอมันล้าสมัยโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตมันเอามาใช้ไม่ได้นะเพราะในสภาวะวิกฤตนะครับมันต้อง action เร็วต้องตัดสินใจเร็วบนข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คุณเจ้าของนะครับหรือว่าคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับไปสนับสนุนให้กับบรรดาพนักงานหรือว่าทีมงานให้เขากล้าตัดสินใจให้เขากล้าที่จะลองรูปแบบใหม่ๆในการแก้ไขปัญหาโดยเทคนิคอย่างนี้ครับลองคิดดูสิครับว่าทำแบบนี้แล้วมันจะช่วยทำให้ทางด้านของคุณลูกค้าเนี่ยได้รับการบริการที่ดีมากขึ้นไหมทำแบบนี้แล้วทางด้านของคุณลูกค้าจะมีความพึงพอใจมากขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าทำได้อันนี้ก็อาจจะโอเคเรื่องกฎเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะหลายครั้งจะเห็นว่าไอ้กฎล้าสมัยนี่แหละนะครับที่ทำให้บริษัทนั้นล้มเหลวเยอะแยะมากมายและหลายครั้งด้วยนะครับการที่กล้าที่จะแหกกฎเหล่านี้แล้วก็ทำตามสัญชาตญาณบ้างทำตามหลักการเหตุผลตรรกะบ้างนะครับมันก็จะช่วยทำให้เรานั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะครับนี่แหละครับคือ 7 เทคนิคนะครับที่ทางด้านของคุณ Elon Musk ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีระดับโลกแล้วนะครับเขาก็มาแชร์เอามาแบ่งปันนะครับว่านี่แหละครับคือเทคนิคในการบริหารงานหรือว่าการประชุมที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับยังไงก็ลองแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆพนักงานด้วยกันดูนะครับหรือว่าถ้าจะให้ดีก็แชร์ไปให้กับทางด้านของท่านผู้บริหารระดับสูงแล้วก็เจ้านายหรือว่าเจ้าของบริษัทได้ดูกันด้วยแล้วก็ลองไปปฏิบัติตามนะครับก็เป็นเทคนิคดีๆที่นำมาฝากในวันนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆอย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดครับขอให้ท่านโชคดีและขอให้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอิกกับผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ